สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำคลิปไล่นกพิราบกันนะคะ มาดูกันว่าส่วนผสมทำยังไงไปกันเลย ส่วนผสมก็จะมี
มีอะไรบ้าง
น้ำมันพืช
เออ
มี
แล้วก็
น้ำส้มสายชู แล้วก็ไฮเตอร์ แล้วก็ผงซักฟอก แล้วก็เกลือค่ะ
แล้วเราเตรียมอะไรไว้มั่ง น้ำ
น้ำ1 ลิตรถึง2 ลิตร
2 ลิตร
แล้วก็มีถุงร้อนค่ะ
แล้วก็มียาง
แล้วก็มียางค่ะ
หนังยางหนังยาง ทีนี้เราก็จะมาผสม
ยางละ ที
ส่วนผสมมันเท่าไหร่นะ
ส่วนผสม2 ช้อนโต๊ะ
ต่อน้ำ2 ลิตร ตอนนี้มันเยอะกว่า2 ลิตรเราเอา3เลยนะเอา 3ช้อนเลยอ้าว
ใช่
ลงมือทำกันได้เลย
แล้วเราจะผสมอันไหนอะ
นี่ไงเอาใส่นี่ไง เอามันพืชก่อน
น้ำมันพืชใส่ในไหน
เนี่ยใส่ซ้อนแล้วก็ เทใส่นี้ ระวังระวัง
ก็มือ
ตัวเนี่ยมันโดนตัวเองนะเนี่ยเอาตัวลองตัวนี้ จริงแล้วเอามาเรามาใส่ลุกขึ้นก็ได้ครับ เอาหนึ่งใส่3เลยนะ
3 ช้อนเลยเหรอ
3ช้อนเลย อันนี้คือ น้ำมันพืช
2 ช้อนค่ะ แล้วเราแต่ว่าอันนี้เราใส่เป็น3 ช้อนแทนนะคะ
เพราะว่าน้ำมันเยอะ
น้ำมันเยอะ ทุกอย่าง3 ช้อนหมดเลยนะคะ
ครับ และต่อไป
น้ำส้มสายชู
ครับ น้ำส้ม ชู
เมื่อกี้2 ช้อนใช่ไหม
ใช่
อันนี้ช้อนที่3
ระวังแฮตเตอร์ระวังดีนะจะโดนตัวเองนะ
ต่อไปใส่ไฮเตอร์นะคะ ใส่ไฮเตอร์ ไฮเตอร์เอาเป็นอันไหนก็ได้ใช่ไหมไม่ต้องเอาตามเนาะ
ตัวไหนก็ได้
ไฮเตอร์ตัวไหนก็ได้เนาะ
ยี่ห้อไหนก็ได้ระวังดีๆอย่าให้มันโดนตัวเอง
อุ้ยกลิ่นมันเหมือนน้ำคลอรีนเลย
เอาวางตรงนี้ก็ได้เอาช้อนไปใกล้ๆ เออ พอ ต่อไป
ต่อไปจะเป็นผงซักฟอก อันนี้ ระวังหน่อยนะคะ
ต้องหันหน้าไปหาท่านผู้ชม นี่คือ
เอาเยอะมาก
ซักฟอก 2 ช้อนก็พอ
เพราะว่าหนูใส่ผงซักฟอกเยอะ
เอาไหม
แล้ว
ไป
อันสุดท้ายนะคะก็จะเป็นเกลือ เกลือนี่ค่ะ
โอเค
เค็ม
อันนี้ครบแล้วใช่ไหม
ครบแล้วค่ะ
แล้วเราก็ต้องมาเขย่าเขย่าให้มันเข้ากัน
มัน เขย่าได้เลยค่ะ
โอเคทีนี้ เราก็จะถ้ามันสูง เราก็ต้องใส่ถุงพลาสติกถุงร้อนใช่ไหม
ค่ะ
รัดแล้วก็ จะไป โยนขึ้นหลังคาให้มันแตก อันนี้ถุงร้อนถ้าอยู่ในตามราวลูกกรงประมาณพวกนี้ เราก็จะใส่
ใช้ปืนฉีดน้ำค่ะ
ใช้ปืนฉีดน้ำ
นี่
พวกนี้ได้เลย อันนี้คือระวังนะอย่าโดนตัวเองนะ ขยับมานิดนึง
ทำไมไม่ปิดแบบนี้เลย
นี่ก็ได้
แล้วก็เทลงมาเลย
เดี๋ยวนะ โอ้
มันขาวจังเลยพอ
ไม่ต้องเอาเยอะ ทีนี้เราก็ต้อง
แล้วทีนี้เราก็จะมามัดกันนะคะ
ยางรัดเข้าไป
มัดแบบไหนก็ได้เหรอ
รัดดีๆรัดให้มันแน่นๆมันจะได้แตกไวๆโยนขึ้นไปมันจะแตก
มันต้องให้มันตึงๆก่อน
ได้อย่างนี้แล้วเราก็ไปโยนขึ้นหลังคาให้มันแตกบนหลังคา
นี่ค่ะได้แล้วนะคะก็จะเป็นทรงแบบนี้ ถ้าเราได้แล้วเราก็ไปโยนกันเลย
เนี่ยจะโยนบนหลังคา
โยนบนหลังคาอันไหนดี
แล้วใส่ปืนฉีดน้ำก่อน
หนูเอาปืนของตาชัยสิอุ้ยมันถังใหญ่เกินมันยังไม่เต็มเลย
มันใหญ่เกิน เนี่ย หนูจะใส่ตัวนี้ใช่ไหม
ใช่
ป่วยเลยผม
ฮะ
ป่วยเลย
ไปเลย
ไหน ป่วยตีบ่เคยอดหลับอดนอนอย่างเธอมันเบื่อมัน ไปนั่งเหงานอนบอกงงหมด
โอ้ของฝากอีก
ตัวนี้ข้าวโพดแม่เอ็มกับกระเทียมข้าวโพด
นี่ค่ะเราก็ได้กันเป็นเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปยิงกันเลย
นี่
ทุกคนคะ เราก็ได้มาแล้วนะคะ เราจะมาโยนนะคะแต่ว่าเราจะมาโยนกันนะคะ ไปโยนกันเลย
เราจะโยนถึงไหม
ถึง
หนูต้องใช้ปืน ยิงหรือเปล่า
โยน
ไม่รู้มันแตกหรือเปล่า
แต่ว่านกมาไง
ทำไม
ให้ขอลองโยนหน่อย
ไม่ถึงหรอกหนูแต่ใช้ก็ยังไม่ถึงเลย
แล้วก็จะเริ่มโยนกันเลยนะคะแต่ว่า โยนแล้วไม่รู้แตกหรือเปล่า เสียงแบบนี้ไม่น่าจะแตกไหม
ใช่ไหม
อาจจะใช่
มันแตกหรือเปล่าไม่รู้นะ
เดี๋ยวเราไปเอามาเพิ่มก่อน
หมอมันไปคนอีหลีไหน ที่หมู่เฮานี่ หมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี่เขาให้หมู่ละ700กว่าดอกสิ
ได้มาแล้วค่ะ
ตัวนี้ไปขึ้นดาดฟ้าแล้วไปโยนข้างบน ไปเราไปโยนข้างบน
ถือเดี๋ยวหนูยกไปเองตอนนี้เราก็ขึ้นมาชั้น2กันแล้วนะคะ
เราจะไปโยน
เราจะมาโดนบนนี้กันเลยนะคะ ดาดฟ้าค่ะโยนเลย โอ๊ย
ไม่รู้แตกไหม
ไม่รู้เหมือนกันว่าแตกหรือเปล่าค่ะ จุด
โคตรแตกอยู่นู่นมันไหลลงนู่น
อ๋อมันไหลอยู่แตกอยู่ค่ะ นี่ค่ะเราโยนแล้วเหลือแค่ถุงเดียวนะคะ นี่นะคะถุงสุดท้ายของเรานะคะ แล้วเราจะโยนขึ้นไม่ขึ้นนะคะ
เสร็จแล้ว ต่อไปเราจะใช้ปืน
ต่อไปเราจะใช้ปืนนะคะ
ยิงตามราวเหล็ก ที่นกมาเกาะแล้วก็ตามปีกนก นะไปดูกันเลย
ค่ะ นี่ค่ะเราก็ได้ปืนฉีดน้ำมาแล้วนะคะ เราจะมายิงกันเลยค่ะ ส่วนมากเราจะยิงกันตรงนี้นะคะ
อ้าวไม่ยิงตรงนี้นะตามนี้นะ ยิงไปทางนี้ ยิงให้มันอย่างนี้
อ๋อ
ให้ยาวๆอย่างนี้ ให้มันยาวๆมาเนี่ยพอ หลังจาก ที่เรา ผสมน้ำยา ไล่นกพิราบ ฉีดพ่นตามราวที่มันจับ แล้วก็หลังคา มาวันนี้ไม่เห็นเลยครับ วันที่ผมมาวันแรกเกาะเต็มลูกกรงเกาะเต็ม ปีกนกเกาะบนหลังคาก็เต็มเลยนะครับ แต่ตอนนี้วันนี้ณวันนี้ ไม่เห็นมาเกาะเลยนะครับ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับ น้ำยาไล่นกพิราบ